จากปัญหาที่ต่อการลงดินนะครับที่ผมถ่ายพี่ดูเมื่อตอนกลางวันนะฮะ แต่ผมปักปักลงไปเฉยๆนะเนี่ยต่อเข้าอ่า switching แต่นี่ผมใช้พัดลมตัวใหญ่เป่าช่วยเพื่อ ให้มันอัดต่อได้ยาวๆไง อ่าตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเสียงยังไม่ตัดนะไฟยังไม่ตก อ่ะพี่ดูไฟอ่ะพี่ดูไฟ เดิมมันอยู่หนึ่งสี่จุดศูนย์ใช่ไหมหนึ่งสี่จุดศูนย์ตอนนี้ขึ้นมาสิบสามจุดเจ็ดนะฮะ อยู่หนึ่งสามจุดหนึ่งแปดหนึ่งสิบสามจุดแปดนะฮะ คุณ เอาเบียร์ต่อเลย เอาเบียร์แข็งต่อเลย เดี๋ยวเรามาเยอะ ตอนนี้ power มาอุ่นๆนิดหน่อยครับพี่ switching ไม่มีความร้อนนะเย็นๆเฉียบเลย แล้วมา อุ่นนิดหน่อยมีไฟแดงกระพริบเลยเห็นไหม ไฟแดงเริ่มกระพริบอีกแล้ว